ตอนนี้เราก็กำลังจะออกไปข้างนอกนะคะ เราเพิ่ง wear makeup for my boyfriend คือเขาไม่เคย wear แหละ ว้าว
เอา
handsome handsome ว้าว ว้าวอุ้ย ปาลองใส่แว่นดูนะ ว้าว อืม วันบอกว่าตรงกลางตรงนี้คือฮอตพอตนะคะ เป็นอ๋อ
พอพอ
โอ้ยอย่างนี้เลยอะ
อือฮึ
ดูดิ they hold plastic bag.
Yeah, shopping. See here.
โอ้ย My little pony, my little กินอยู่ข้างทางแบบนี้เลยโอ้ยมันดีมาก ตอนนี้กำลังหาร้านอาหารนะคะ อยากให้ที่ไทยแบบข้างนอกแล้วอากาศดีๆแบบนี้ อยู่ดีๆก็มีม้าหมุนเด็กอยู่ตรงกลาง แล้วก็มีห้างอยู่ตรงนี้คืองงมาก นี่เราเพิ่งเดินออกมาจากห้าง แล้วก็มีเมืองอีกแล้ว ลงไปข้างล่างก็เป็นอีกฟลอร์หนึ่ง บางทีลงไปอีกชั้นหนึ่งก็ยังมีอีก คืองงเหมือนกัน ก็มีสเก็ตในห้าง อยู่ๆก็มาเจอคนเล่นสเก็ตในห้าง และนี่ก็คือห้างใช่ไหมตรงกลาง แล้วแวบไปแวบหนึ่ง เค ที วี อยู่ในห้าง งงเหมือนกัน อะไรวะเนี่ย หาร้านข้าวอยู่นะคะ เพราะว่าในเนี้ยแพงมากเลย เราลงไปข้างล่างก็เจอแต่แบบ noodle อะไรอย่างงี้นะ เราอยากกินแบบหมี่ฟ่าน อยากกินอาหารเป็นมื้อหลักนะคะ ว้าวไม่อยู่อินไทยนะเนี่ย Anyone who play Must look thin เดียว too much.
Well,
Yeah. This is for study.
somebody practicing here, somebody uh yeah.
กินเหมียวบาร์บีคิวอยู่ข้างในแล้วนะคะ เหมียวบาร์บีคิว
อุ้ย It is
ไหน
yeah.
Look so delicious but look so expensive.
Only one meal. Fuck. Let's put it here. Later will increase.
ว้าว ว้าว
And then he can survive for us. But I said no, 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 don't. <laughs>
อืมจิ้มน้ำจิ้มแบบทั่วอยู่นะเนี่ย
Maybe this one can directly do
That's it.
This one also in that set. This
อืม So good อะ baby แล้วเราก็จะจิ้มน้ำจิ้มอีกอันหนึ่งอือหือลืมไม่ลงหามากเลยอะแล้วก็ไม่มีน้ำแข็งอะอันนี้คืออะไร เหมือนเป็นก้อนแป้งทอดกรอบจิ้มซอสมายอง มันเป็นปลาแล้วป่ะ
Put this a real fish.
อืม thank you เหมือนปลาเลย Is this fish? กุ้งอือหือนุ่มแบบกรอบนอกนุ่มใน อร่อย เรากำลังจะไป The Colorist กันนะคะ เพราะว่าเราดู Colorist คนไทยไป Colorist เยอะมาก แล้วเราก็จะไปตาม ใช่ไหมเราจะ take car
Yeah.
ใช่ไหม
Finally.
Colorist 一起去 Colorist The Light คือบ่ายสามนะ <gasps> ช่วยด้วย เมือง Dark อุ้ยอุ้ย
This is a car. Oh, that is bar.
ไป Colorist กัน โอ้ย มาดูอนิเมะก่อน บันไดเลื่อนก็เป็นอนิเมะ
There's some ghost,
ชุดคุณภาพ ดีมากแต่ว่าแพงเช่นกัน
ghost home.
อันนี้คือบ้านผีสิงนะคะ โอ้โห เลือกได้เลย ดูเสื้อผ้าคือน่ารักมากอะทุกคน เหมือนตุ๊กตาเลยอ่ะ เหมือนเอาของตุ๊กตามาทำดูดิ สวยมาก ชุดนักเรียนก็มีนะ เนี่ย นักเรียนเกาหลีญี่ปุ่นอะไรก็ว่าไป
要
然后人家是的是白。
啊，是样白色的。
คือ
It will give me more nature.
cleansing ก็คือ บี เอ ที่นี่ขายเก่งมาก <laughs> เพราะว่าดูดิเขาทาแป้งให้ให้เราคือแบบเนียนเหมือนเหมือนสาวจีนเลยอะเนี่ยเนียนมากนี่คือพลังแบบ powder เขานะทุกคนเนี่ยไอตรงนี้นะไอตรงนี้แต่ตรงเนี้ยคือยังไม่ทาดู
可以，都不要太白了，因为看起来
คือแบบ
没太
ต่างมาก
还是蛮哦，这爆皮了哟。
太干了，我皮肤都没有到我味道。
那个是。
นี่นะคะ พลังแห่ง บี เอ ที่จีน เพราะว่าที่ไทยเราก็จะแต่งสไตล์แบบไทยๆ ที่นี่มาดูกันว่าเขาจะแต่งหน้าผู้ชายยังไง ดูเขาลงสกินแคร์
后导致的油脂那个，
เขาลงตัวนี้ก็
就是表面缺水了之后导致的油脂分配不均衡。
ผิวไม่แห้งนะคะแล้วก็ลง oil ตาม
哦。
น่าจะเป็นแบรนด์เดียวกันนะเนี่ย ก็คือขายเก่งมาก กูอยากได้หมดเลยเนี่ย อ่า นี่เป็นไงล่ะ มีความแบบทรีทเมนต์เบาๆ แต่ผิวแฟนเราก็คือแห้งมากนะคะ หนึ่ง สอง สาม
这个这个他他这个用的这个颜色，你用这个颜色，
ใช่ ว้าว
哦。
哎，你用自然一点的颜色。
ก็ยังแห้งอยู่เลย ว้าว look clear
你平时在chongqing 时间多不多嘛？
不是很多。
不是很多，基本上都在那边哈。
นี่ Colorist ใหญ่มาก คือของมันเยอะมากเลยทุกคน ตอนนี้เรามาถึง Colorist แล้วนะคะ ของเยอะมาก แล้วก็ของราคาถูกด้วย ไหม ห้าห้ายี่สิบห้าประมาณสองร้อยห้าสิบ สามร้อยประมาณนี้ นี่นะคะ หมดไปประมาณหกพันกว่าบาท ใช่ My boyfriend hold for me เหรอ Wait for me เหรอ Cold. Finally rain a little bit. Hi. So cold. So cold everyone. ห้องหนาวมาก คือ finally ฝนตก งงมากจอยเลือกเครื่องสำอางเป็นชั่วโมงเลยนะคะ <laughs> แฟนจนแบบ นี่ เหนื่อยแล้วนะคะ แฟนนั่งรอจนเหนื่อย
今天都算了嘛，二十二十七那片儿。
你是因为那个大熊猫他们噻？
Advertisement.
อ่ะ
So you want to show somebody just like they they show a couple picture to here and then everybody can see this.
อ๋ อ And also can
没有。
said like flirt another guy.
Cannot you see how many guy flirt? Nobody. 哎，就这儿啊，我们住了好多天了嘛。
但是我看我主要在这。
อยู่ดีๆเพื่อนมันก็เปิดเพลงอะไรก็ไม่รู้นะคะ
你跟我们坐一块儿噻。
ตอนนี้เรากำลังนั่งงงอยู่
风，
แล้วอยู่ดีๆเขาก็ร้องเพลง
我的抖音的去哪儿？嘿呀嘿。
Hi.
เอ้ย <laughs> Is Jenny song?
Hi. Not Chinese song is Korean.
อ่า
It's cry because I'm crying.
อ๋อ But why <laughs> but why you sing Chinese?
ล่าสุดแรปละ
后天还喝不？
不要，
这还喝不？
后天啊，后天不行，
喝啊！后天来当天喊我喝，
看嘛。
ไม่รู้เรื่องหรอก
你也不行了。
明天可以，明天可以。
ฟังไม่ออก
明天我也不行了。
我都我都那两天有空，后面几天我婆婆婆婆。
ล่าสุดแค่ขี้ดัง
我们那个的还就会有位置吗？
啊？
我们那个的还就会有位置吗？
นี่ <laughs> คนจีนร้องเพลงเกาหลีเออเพี้ยนมากให้ตายเถอะช่วยกูด้วย
Please don't up <laughs> please to
YouTube YouTube
YouTube yeah.
ล่าสุดไปถามคนขับรถละว่า
Asking what what can you sing, driver?
เออ พูดบ้า
The driver said everything.
แล้วเปิดเพลง
Good.
ให้ driver
爱着他，
ว้าว
也行吧。
你可以去，你你可以去当歌星了。
你可以当歌星啊，
The driver said he can be a singer now.
没 办法，包的开家，
โอ้ยมีลูกเอื้อนด้วย
他是拿着儿他，
ตายละ เราจะสู้ๆไปด้วยกันนะคะ
从来都没有后路的悬崖，他忘了那爱他的伤已密密麻麻。
มีมาม่า
If he sing again, his his car will lost.
有点感情，有点感情过于充沛了。
ช่วยด้วยกูไม่เข้าใจ
啊！不要再讲笑话了，我尿当着我
ตลกมากเลย
我也要聊上了。
He said P P full he don't don't say any joke.
不要 再讲了，不要 再讲了，我真的尿
<laughs>
想尿。
กำลังเดินทางไปบาร์บุฟเฟ่ต์นะคะที่เอ้ยไม่ใช่บาร์บุฟเฟ่ต์มันจะมีจำกัดประมาณหกครั้งหรือเปล่าไม่แน่ใจด่านให้เรานะคะอันนี้ก็แฟนเราแล้วก็เพื่อนเราอีกสองคน
吃完了没有？
เอ้ยเพื่อนแฟน
没啥子。一个买过了吗？
喂，你是今天酒馆联合一起搞的，搞的。
对了，对了。Our map totally have six shop. You see here?
มีหกร้านนะคะ
Totally have six shop. Now this already sign sign in. Totally have six shop or seven shop.
We need to do some sign, right? Uh, we need to do some symbol, right?
Yeah.
Symbol like we already go.
You see this article.
เออเผาไปเลยเผาค็อกเทลเผาค็อกเทลแล้วหนึ่งตามล่าหา next station
到底哪儿了？
哎，你给我看哈。
โอ๊ยไม่ชัดวะ
哎，你妈看嘛，来地图我来看。
哦，上面记错了。
哎，你妈妈嘛，这我都晓得，肯定我。
แล้วเป็นอะไรได้ อะไรกันวะเนี่ย
Sorry, we need
เออร้องเพลง แล้ว
we will crazy anytime.
กูจะบ้า ไปที่ที่สาม <laughs> ไม่เหนื่อย เออ ก็ร้องเพลงไปแล้วก็เดินไปด้วยเลย บาร์บีคิวเหรอ
嗯，
อ๋อ ล่าสุด
这个上头吗？
嗯，他那边管不过去。
ล่าสุดเป็นตัวละครในนารูโตะ ก็คือพูดคำคม อะไรก็ช่างที่มันแปลงร่าง ซึ่ง กูงง โอ้ยท้องก็ร้อนนะเลยพี่